ครับสวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับหนุน Channel จะมารีวิวเหรียญนะครับกระสานหมุนเวียนยี่สิบห้าตังค์นะครับ เหล็ก ชุบทองแดงนะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ ยู เอ็น ซี นะครับ เหรียญยี่สิบห้าตังค์นะครับที่ผลิตใช้ใน งานปัจจุบันนะครับด้านหน้านะครับเป็นภาพ พระบรมฉายาลักษณ์นะครับ ของพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวนะครับภูมิพลอดุลยเดชนะครับครับมาดูด้าน หลังกันนะครับทีนี้ขออนุญาตนะครับ ด้านหน้าแล้วก็ต้องมาดูด้านหลังกันต่อนะครับ อาจเหรียญอาจจะไม่สวยงามนะครับเพราะว่า มายังไงก็ แบบนั้นนะครับเพราะว่า ผมก็ ส่วนมากก็จะไปกัน ในเชิงของการหยอด หยอดพวกน้ำดื่มส่วนมากนะครับตู้น้ำเขาไป บริการในแถวเซเว่นอย่างนี้เขา ทอนมาก็เป็นในลักษณะนี้ก็มาอย่างนี้ครับไม่มีการแบบ มาทำความสะอาดหรือว่ามา ขัดอะไรนะครับเพราะ ผมถือว่า มายังไงเรามีความซื่อสัตย์ต่อ หน้าที่นะครับ กับที่เรานำเสนอผมก็เลยทำในลักษณะนี้นะครับ ครับก็เรามาดูข้อมูลกันอีกนิดหนึ่งนะครับขออนุญาตด้านหลังนะครับ เป็นภาพ ของ พระธาตุเจดีย์นะครับ วัดมหาธาตุวรวิหารนะครับ ออกใช้ในครั้งแรกในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับโดยเนื้อ เหรียญนะครับทำจากอลูมิเนียมบอนนะครับซึ่ง มีสีทองเหลืองนะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยนะครับ สามสิบเก้านะครับ มีการผลิตเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับในรูปแบบปกตินะครับและเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ ที่ผลิตในแบบในรูปแบบนะครับ ที่ระลึก พระราชพิธีนะครับกาญจนาภิเษก นะครับในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองกรมธนารักษ์นะครับประกาศ ใช้เหรียญกษัตริย์นะครับหมุนเวียนชุดใหม่ เพื่อ ปรับต้นทุนนะครับการผลิตและ ทำให้ ยากต่อการปลอมแปลงนะครับโดย เหรียญยี่สิบห้าตังค์นะครับมีการเปลี่ยนชนิดโลหะจากอลูมิเนียมบอนนะครับมาเป็นเหล็ก ชุบทองแดงซึ่ง มีสี แดงนะครับแทนโดยที่ขนาดนะครับและน้ำหนักเหรียญ คงเดิมนะครับส่วน ลวดลายนะครับมีการเปลี่ยนภาพ ด้านหน้าเหรียญนะครับอ่าทีนี้ก็กลับไปด้านหน้าเหรียญสักนิดหนึ่งนะครับขออนุญาตกลับไปทางด้านด้านหน้าเหรียญเพราะว่า อ่าหมุนสักนิดนึงนะครับ ครับ ครับ ก็ด้านหน้าเหรียญนะครับ เป็นภาพพระฉายาลักษณ์นะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ พระชน มายุนะครับใกล้เคียงปัจจุบันมากขึ้นนะครับโดย เริ่มปรากฏในเหรียญที่ระบุนะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเป็นต้นไปนะครับอันนี้คือปรากฏ เริ่มการใช้นะครับในเหรียญนะครับแต่ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ การ ที่ เรานำมาใช้ใช้แล้ว แล้วทีนี้ก็มาดูในเรื่องของราคานะครับว่าราคาเท่าไหร่ แล้วพี่ๆน้องๆที่ชมอยู่เนี่ย เวลาเราไปซื้อของไปจับจ่ายอะไรอย่างเงี้ย เขาจะทอนตังมาให้หรือว่า เราจะไปซื้อหาอะไรต่างๆนะครับ ก็ ฝากนะครับ สอดส่องดูแลในเรื่องของ ปีพศนะครับ เชื่อเถอะครับว่า ถ้าเราสอดส่องในเรื่องของการดูปีพศแล้วเรา จะมีอนาคตดีขึ้น คือวันนี้พี่ๆน้องๆอาจจะมองว่าเออมันเป็นเรื่องเหลวไหลครับ แต่หลายๆคนเขาก็ทำมา มันไม่มีเรื่องเหลวไหลครับ มันเป็นเรื่องจริงครับ สอดส่องปีพศครับก็ฝากกดติดตามลวดลายและเนื้อหาสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า มันมีโอกาสที่จะได้ สิ่งดีๆ หรือว่าได้ราคาที่มันมีประโยชน์กับเรานะครับ เพราะวันนี้ มันมองไม่เห็นหรอกครับ แต่ ถ้าเป็นวันหน้ามันไม่แน่นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงกันได้หมดนะครับ ครับก็ฝากกดกระดิ่งให้หนุน Channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ หาเหรียญมารีวิวให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ สวัสดีครับ